ขับให้ได้ไหมคะ
เป ก่อนเปก่อน เปก่อน เอาเฮีย มันให้ของกันบนรถไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
เอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
โอ้ ใจดีจังเลยค่ะ
อ้าวถึงชอบถึงชอบ ก่อนจะไปไหนขอดูนี้ก่อน
แต่ขามันทะลุอ่ะ
ใช่
ชุดนี้
เอ๊ะเฮ้ฮึบฮึบเยะ
กดตังค์เปลี่ยนสีรถก่อน
เอา
จานะ คุณพี่ซื้ออะไรคะ
เฮ้ย
หลาลับตาหนีไปไหนก็เจอกัน
ไอทิมน้อง
ครับ
มึงได้ยินเสียงอะไรคุณบอกวะ
เหมือนคนที่คุณบอกอะไรกัน
เฮ้ย
เฮ้ย เอ็งมายืนแบบ
ชุดเฟี้ยวป่ะ
เขียนกู อุ้ยสาวด้วยโทษครับ
ไม่ให้อภัยค่ะ
เป่าอะไรครับ
ไม่ให้อภัยค่ะ
เอ้าทำไมครับเนี่ย
ชนไม่เอาทรงเลยค่ะ
รถได้ไหมครับ ซ่อมรถไหมเอาตังค์ให้
ไม่เป็นไรค่ะ
ชื่ออะไรนี่ครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรนี่ครับเนี่ย
ชื่ออะไรนี่ครับเนี่ย คืออะไร ชื่อเปอร์ค่ะไปเปอร์
อ๋อไปเปอร์
เนี่ยชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเดนครับ
เดน
ใช่เพิ่งเข้ามา
อ๋อค่ะ
ไปไหนครับนี่ไปเปอร์
ว่าจะไปเปลี่ยนชุดค่ะ
เปลี่ยนจากไปเปอร์เป็นไปด้วยได้ไหมครับ
ไปจริงเหรอ
ได้ไหมครับ
ไปได้แล้ว ไม่ไปไหนเหรอคะ
ก็ไปด้วยได้ไหมครับเรา
ไปได้ค่ะไปได้
ไปเก็บรถก่อนนะครับ ไปรับกราบหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ยี่ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ โห โอ้โห โอ้โห เก็บของเก็บตังค์ก่อนได้ไหมครับ แป๊บนึง
ได้ค่ะได้ได้ ขับให้ได้ไหมคะ
เปก่อนเปก่อน เปก่อน เอาเฮีย มันให้ของกันบนรถไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
เอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
อ๋อ ใจดีจังเลยค่ะ
อ้าวไอ้ทิมชอบไอ้ทิมชอบ
เข้ามานานยังคะเข้ามานานยัง
หมายถึงว่า ยังไงครับ อยู่เมืองเนี้ยเหรอ
ใช่
เดือนนี้เดือนที่เดือนแรกครับ
อ๋อ
ครับ กูก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าหรอกเนาะแต่ทาง เอ๊ะแล้วทำฟอร์มชุดคู่ดีกว่า ฟอร์มชุดคู่เลยฟอร์มเลยฟอร์มเลย นี่ไปเกาะมาเหรอคุณ
อะไรนะคะ
ไปปีนเกาะมาเหรอครับ
ไม่ค่ะยังไม่เคยปีนเลย
ทำไมเห็นเลือดแบบเยอะมากนึกว่าแบบว่าตกมา
ชนค่ะชนชนไปชนมา
เจ็บไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ แล้วอันนี้ไปไหนมาคะเนี่ย
<laughs> ก็ ไอ้นะ
อันนี้ไปทำอะไรมาคะ
อืม เมื่อกี้ไปโอนรถมาครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ววันนี้เข้าเมืองมานานยังคะเนี่ย
เพิ่งเข้าเลยครับเนี่ย
เข้ามาโอนรถเลยโดยเฉพาะหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ปกติผมไม่ค่อยได้เข้าเมืองไง
อ๋อ
เพราะว่าแบบไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ถ้ามีคนพาไปทำอะไรมันก็ แบบพาไปฟาร์มพาไปจกปูนอะไรเงี้ยได้อยู่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วไม่มีเพื่อนเหรอคะ
เหงาครับ เพื่อนเพื่อนอยู่กับสาวครับ
อ๋อเพื่อนอยู่กับสาวด้วย
ใช่ครับ
แล้วคือเราไม่อยู่กับสาวเหรอคะ
ไม่มีแฟนครับ
หือ
ไม่เราคุณนะเราคุณนะ
ต้อง เหมือนกันนะคะอยู่คนเดียวอยู่ลำพังว่าวิ
เว้ย เว้ยนะ
ไม่เวอร์ครับ อันนี้จะไปไหนต่อหรือเปล่าคะ
คุณไปไหนอ่ะผมขอไปด้วยได้ไหมครับ รบกวน
ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันค่ะเนี่ย
จะรบกวนหรือเปล่าครับ
ไม่รบกวนครับไม่รบกวน อันนี้เคยไปฟาร์มไหนมาหรือเปล่าคะ
ยังเลยครับ จะบอกว่าเข้ามาเปิดกาชาครับ
อ๋อเข้ามาเพื่อเปิดกาชา
ใช่ เฮ้ยฟอร์มรวยครับฟอร์มรวยฟอร์มรวยผมฟอร์มรวยฟอร์มรวย ฟอร์มรวยฟอร์มรวย อันนี้คุณอยู่แก๊งไหนไหม
ไม่ค่ะไม่ได้เล่นแก๊ง
มีอยู่นานหรือยังครับเนี่ย
อยู่2-3 เดือนแล้วค่ะ
เหงาไหมครับ
ธรรมดาค่ะเหงานิดหน่อย
เลือกนานนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
คน ชอบแต่งตัว
ชอบแต่งตัวสะดวก
เสียเดนเสียเดน ไอ้เหี้ยหาหูดำดีมันยากจังวะ หูดำอ่ะหูดำอ่ะหูดำอ่ะ หูดำมันยากจังอ่ะ เหนื่อยไหมครับวันนี้เหนื่อยไหม ไปฟาร์มมาไหมคุณหรือว่าหรือเพิ่งเข้ามา
ไปฟาร์มมา2-3 รอบแล้วค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยแล้วมีกำลังใจดีๆหรือยังครับ
อะไรนะคะ
เหนื่อยแล้วมีกำลังใจดีๆหรือยังครับ
ถือไม่มีค่ะกำลังใจอยู่คนเดียว
เป็นไง
อยู่คนเดียวมันจะเอากำลังใจที่ไหนมาคะ
แล้วมีคนให้หรือยังครับ
ไม่ค่ะ
เว้ยนะ
เวอร์นะ
เว้ย
เราอะเวอร์นะ
ไม่รบกวนใช่ไหมนะผมไม่รบกวนปะ
ไม่ค่ะไม่
ทำไมเป็นการรบกวน ก็จะอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
ถูก ไป
ทำไมใส่กระเป๋าน่ารักจังเลยค่ะ
You were moved. Sound resumed.
ว่าจะคุยกับพี่ว่า
ครับพี่
อยากไปทำอะไรหรือเปล่าคะ
stream อยู่นะพี่
อะไร
เปล่าครับไม่มีอะไรหรอกครับพี่ไม่ได้ถามในเกมครับ
ว่า
คุณคะ
ไม่เป็นคำถามในเกมนะพี่
stream อยู่เหรอ
ใช่ครับ
เออ
พี่แต่ไหนๆก็ไหนๆละคือแบบว่า ผมจองเสื้อ JK ตัวหนึ่งได้ไหมครับ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมทักไปครับ
เออ
ขอบคุณมากครับพี่
Microphone muted. Sound muted.
อยู่ครับอยู่ครับ ว่าได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินแล้ว คุณอยากไปทำอะไรต่อหรือเปล่าคะ
คุณอยากไปไหนไหมอ่ะ
ไม่ค่ะไปมาหมดแล้ว
ตีลิงมายังครับ
อะไรนะคะ
ตีลิงมาหรือยังครับ
ไม่ตีค่ะลิงอ่ะ
เอาแล้วตีอะไรไม่ตีลิง
ไม่ตีอะไรเลยค่ะ ซื้อกินอย่างเดียว
ซื้อกินคืออะไรอ๋อ
ซื้ออาหารกินไงคุณ เอ้ยตีลิงก็ต้องไปค้าไม่นี่อีกเนื้อ
คุณทำไมหัวคุณมันแบบว่าพอขึ้นรถแล้วมันเป็นแหว่งๆตรงกลาง
คุณก็อย่าแซวสิคะ
ไหนแบบว่าขอถอดหน้ากากให้ดูได้ไหม หี
ทำไมคะ
ไม่อยากเห็น
น่าจะใส่เสื้อมาผิดตัวละ
พี่ตัวยังไงอะ
เสื้อตัวนี้มันบักกับทรงผมอะไม่น่ารักเลย
ไม่ถ้าเป็นคุณใส่อะไรมันก็นี่หรือเปล่า ใส่อะไรมันก็น่ารักหรือเปล่าครับ
คือ
ไม่คือเอ้า ใส่เสื้อเหมือนกันเลยอะแล้วแบบถุงเท้าเหมือนกันไอ้รองเท้าเหมือนกันถุงมือเหมือนกันเงี้ยแบบบังเอิญหรือเปล่าครับ
บังเอิญค่ะบังเอิญทุกอย่างมันบังเอิญทุกอย่างมันบังเอิญ
บังเอิญหรือเปล่า แบบ ผมไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ย
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้ผมไปซื้อหน้ากากได้ไหม
ได้ค่ะได้
Everything you know is in your mind.